มีสำนวนไทยอยู่บทหนึ่งที่ว่าดิ้นเป็นสุนัขโดนน้ำร้อนลวก ดูจะเข้ากับบางคนในบางสถานการณ์มากเหลือเกิน โดยเฉพาะมาตรการลงทะเบียนซิม2แชะที่ดูว่าจะร้อนตัวเป็นพิเศษ ราวกับว่าการลงทะเบียนซิม2แชะเนี่ยเป็นเครื่องมือสแกนกรรมของผู้ก่อการร้ายมากกว่าจะเป็นมาตรการป้องกันชีวิตผู้บริสุทธิ์ ย้อนไปไม่กี่ปีที่ผ่านมา ภาคใต้ต้องเจอเหตุการณ์ที่โจรใต้ใช้ซิมเติมเงินก่อเหตุระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปหลายคนโดยจับมือใครดมไม่ได้ กสทช.ในเวลานั้นจึงออกมาตรการ2แชะขึ้นมา คือแชะหน้าผู้ซื้อพร้อมบัตรประชาชน1ครั้ง และแชะซิมพร้อมเบอร์โทรศัพท์อีก1ครั้ง มาตรการ2แชะนี้ช่วยให้รู้ว่าเป็นเบอร์ของใคร และหากมีใครใช้ซิม2แชะไปทำการก่อการร้ายไปวางระเบิด เจ้าหน้าที่ก็จะมีช่องทางในการติดตามผู้ก่อการร้ายได้ง่ายมากขึ้น เป็นการช่วยป้องกันอาชญากรรมอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรซับซ้อนที่เกินไปกว่าช่วยให้คนบริสุทธิ์ไม่ต้องตายฟรี ดิฉันก็แปลกใจอะค่ะว่าทำไมคุณธนาธรถึงไม่เห็นด้วยกับมาตรการ2แชะซะเหลือเกิน คุณธนาธรนั้นเห็นสิทธิเสรีภาพในการสื่อสารของโจรใต้สำคัญกว่าสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่ของประชาชนผู้บริสุทธิ์หรือเปล่า ถึงได้ออกเดินสายพูดตามเวทีกับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ละเมิดเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ 36 จากที่รัฐบาลจะป้องกันระเบิดก็กลายเป็นเผด็จการล้วงข้อมูลในสายตาคุณธนาธรไปซะอย่างนั้นคำกล่าวของคุณธนาธรที่บอกว่าความพยายามในการแบ่งแยกดินแดนไม่ใช่เรื่องแปลกในสังคมสมัยใหม่ รวมทั้งการที่สสในพรรคของคุณออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเจรจาสงบศึกกับกลุ่มผู้ก่อการร้าย BRN ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าประเด็นเหล่านี้มีส่วนเชื่อมโยงกับมาตรการซิม2แชะหรือไม่ ความคิดนี้ทำให้ดิฉันอดนึกถึงสำนวนไทยที่ว่าดิ้นเป็นสุนัขโดนน้ำร้อนลวกขึ้นมาไม่ได้เลยเลยค่ะ